สวัสดีแล้วนะสำหรับเบสทุกคนเบสที่เด่นเพชรเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ๊คอีกแล้วนะสำหรับการรีวิวสินค้าที่มาใหม่หรือว่าสินค้างานสั่งผลิตนะฮะจากลูกค้าเชียงใหม่ก็มีนะจากลูกค้าทางต่างจังหวัดเพื่อที่จะสั่งผลิตก็มีเนาะตัวนี้ก็จะเป็นงานผลิตอีกหนึ่งงานนะที่พี่แจ๊ครับออเดอร์มาแล้วก็สินค้าผลิตเสร็จไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ขายข้าวแกงหรือว่าเคาน์เตอร์อุ่นแกงนั่นเองนะฮะลูกค้า ของเชียงใหม่เนาะที่สั่งไปนะครับก็จะเป็นระบบ อุ่นแกงนะหรือว่าขายข้าวแกงนั่นเองนะครับแต่ตัวตัวเนี้ยลูกค้าเขาสั่งเพื่อที่จะไป โชว์เป็นเขาเรียกว่าบุฟเฟ่นะครับคือจัดบุฟเฟ่นะเป็นบุฟเฟ่แกงนะที่จะอุ่นแกงได้นะตัวนี้จะประกอบไปด้วยถาดขนาดหนึ่งทับสองนะฮะหนึ่งทับสองหรือว่าถาดขนาดเจ็ดลิตรนะ จำนวน สิบถาดด้วยกันก็คือไซส์ขนาดนี้เลยนะครับตัวนี้สามารถใส่ ดัดแปลงเป็นถาดขนาดใหญ่แบบนี้หนึ่งถาดก็ได้เป็นขนาดเล็กกว่านี้ขนาดสามถาดแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นถาดขนาดมาตรฐานเนาะสามารถใส่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับก็จะใส่แกงได้สิบอย่างเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการถาดใหญ่ก็จะใส่ได้ห้าอย่างแบบนี้คละกันก็ได้นะตัวนี้มันจะเป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ หนา หนึ่งจุดสอง มิลแล้วก็พับสองชั้นสังเกตภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมีฮีเตอร์อยู่นะครับฮีเตอร์ก็จะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับตัวนี้จะเป็นฮีเตอร์ สำหรับเตามืออาชีพเลยนะครับเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันแล้วก็พับสองชั้นเช่นเดียวกันสังเกตว่าตรงนี้จะมีตัว ทิ้งน้ำ นะตัวทิ้งน้ำอยู่เพราะว่าตัวเนี้ยจะสื่อความร้อนจากฮีเตอร์ตัวเนี้ยไปยังตัวถาดอุ่นแกงเนี่ย จะใช้น้ำก็คือเติมน้ำนั่นเองนะก็คือเอาน้ำใส่ให้มัน สูงขึ้นมาเนาะแล้วมาชนที่ตูดตัวนี้นะครับ ทำให้เกิดความ ร้อนขึ้นนั่นเอง ตามเบสิกง่ายๆตัวทิ้งน้ำก็จะมีด้านล่างแบบนี้นะครับ จะมีตัวทิ้งน้ำอยู่แบบนี้นะครับก็เปิดทิ้ง ได้เลยนะหรือว่าต่อท่อน้ำดีออกไปข้างนอกต่อท่อประปาออกไปด้านนอกร้านของเราก็ได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเขาเจาะจงมาว่า ให้มีล้อด้วยเพราะว่าจะได้ เวลาจัดเก็บจะได้ง่ายหน่อยนะก็คือเคลื่อนที่ได้แบบนี้นะครับ พอไปถึงจุดที่เราต้องการก็เปิดสวิตช์หรือว่าหมุนตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ control ฮีเตอร์ control นะครับสามารถ control ได้ถึงหนึ่งร้อยองศาเลยทีเดียวนะตัวนี้นะ นะครับ นะครับน้ำร้อนร้อนเดือดเลยก็ได้นะตัวนี้นะก็ถือว่าเป็น งานมืออาชีพนะ เพราะว่าเป็นงานที่ผลิตขึ้นมานะ ลูกค้าทางเชียงใหม่นะฮะหรือว่าจากทางต่างจังหวัดนะ สามารถกำหนดได้นะว่าจะเอาแปดถาดสิบถาดสิบสองถาดนะฮะมีหลังคา มีตู้กระจก สามารถสอบถามได้ทั้งหมดเลย ส่วนตัวเนี้ยราคาสนนราคาจริงๆก็คือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์เข้ามาหรือว่า ทักมาทาง inbox หรือว่า add ไลน์เข้ามาทาง ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด นะครับ สำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ